ป๊อกควงสามีตั๊กเที่ยวสังขละบุรี เติมความหวาน ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ความหวานของหนุ่มตั๊กนภัสกรและภรรยาสาวสวยป๊อกปิยธิดา ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีทายาทให้แฟนๆได้เห็นกันสักทีจนทำเอาเพื่อนๆพร้อมทั้งแฟนคลับ ต่างลุ้นเชียร์ให้คู่นี้มีข่าวดีกันเร็วๆเลย แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ต้องดับฝันทุกคนเพราะป๊อกนั้นตัดสินใจกับสามีเลยว่าจะไม่มีลูก โดยเธอยังได้เผยเหตุผลว่า พี่ไม่ได้อยากมีลูก เพราะว่าอยากโยนภาระตั้งแต่เขายังไม่เกิดว่าเขาต้องดูแลพี่ตอนแก่ หรือว่าเขาจะต้องหาเงินเลี้ยงพี่ตอนแก่ เราก็อยู่ของเราแบบนี้ คือถ้าเราโยนภาระให้กับเขาตั้งแต่เขายังไม่เกิด ว่าฉันอยากมีคนเลี้ยงดู ฉันอยากมีคนประคับประคองฉันตอนแก่ พี่ว่ามันเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานนอกบ้าน เราก็ไม่ได้ไปประคองคุณพ่อคุณแม่เรา เราก็ไม่ได้อยู่ทานข้าวกับท่านทุกวัน พี่ก็เลยคิดว่าต่อให้เรามีลูกเขาก็ไม่ได้อยู่กับเรา เขาก็ต้องไปใช้ชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นจะมีลูกหรือไม่มีลูกมันก็แล้วแต่คน แต่ถ้าสำหรับพี่อย่าโยนภาระให้เขาตั้งแต่เขายังไม่เกิด ถึงทั้งคู่จะไม่มีลูกด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของป๊อกและสามีนั้นแฮปปี้มากๆ โดยทั้งสองยังมักจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆอยู่ด้วยกันเสมอ ล่าสุดป๊อกได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ตัวเองกับสามี ควงกันไปเที่ยวพักผ่อนที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แถมทั้งคู่ยังใส่ชุดพื้นเมืองเข้ากับสถานที่ พร้อมลงแคปชั่นว่า คู่รักชาวมอญ แฮชแท็กนอกแผนที่ แฮชแท็กสังขละบุรี บอกเลยว่าคู่นี้หวานไม่เปลี่ยนจริงๆ